แล้วพี่ชื่ออะไรอ่ะ
อืมชื่อเหนียวครับ
ชื่อเหนียว
อืม
แบบข้าวเหนียวเนี่ย
อืมเหนียวหนึบอ่ะ
พี่เหนียวอายุ
ยี่สิบเอ็ดเอ้ยยี่สิบสอง
ยี่สิบสองเฮ้ย
เนี่ยไม่มีนกด้วยเท่ป่ะล่ะ
มันไม่เป็นไรหรอกเราไม่ใช่คนชอบนก
เราเป็นคนชอบหม้อ
หืมไม่พี่เหนียวคนเดียวนั้นอ่ะ
ชอบใช้หม้อที่บ้านไหม
อ๋อผมชอบกระทะละกันทั้งนั้น แล้วพี่เหนียวโสดเปล่า
โสด แล้วเราอ่ะพนม
โสด
โสดแต่มีเมียใช่ไหม
โสดนี่แหละไม่มีอะไรทั้งสิ้น
<laughs>
แล้วพี่เหนียวอยู่จังหวัด
จันทร์ครับ
จันทบุรี เฮ้ยใครวิ่ง เฮ้ยคนนี่ว่ากระโดด เรียบร้อย เอาแล้วพรุ่งนี้พี่เหนียวไม่ทำงานเหรอ
ทำแต่ยังไม่ง่วงนอนไม่หลับ
แล้วพี่เหนียวทำงานอะไรอ่ะถามได้ไหม
ทำงานสวนนะครับสวนทุเรียน
สวนทุเรียนแล้วคือยังไงอ่ะ
อืม
ยังไงไปเฝ้าหรือว่าไง
อืมไม่ก็ทำสวนทำแบบทำผลไม้อ่ะ
อ๋อก็ต้องแบบดูแลใส่ปุ๋ยอย่างเงี้ยเหรอ
ใช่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 
อันนี้คือเป็นสวนของพี่เหนียวเลยหรือว่ายังไง
ป่าป่าทำแบบทำรับจ้างทำของเขา
อ๋อเขาจ้างแล้วทำเช้าไหม
เดี๋ยวแต่ทำตอนไหนก็ได้อยากทำก็ทำไม่อยากทำยังไม่ต้องทำ
อ้าว เฮ้ยดูสบายจังวะ
<laughs>
แล้วเจ้านายจะไม่ว่าเหรอ
ไม่อะ
อ้าว น่าสนใจนะงานนี้ แล้วพี่เหนียวเคยมีแฟนปะ
แต่ว่าเคยมีแฟนเลยเคยมีเมียแล้ว
เคยมีเมียแล้วเอ้าแต่เลิกไปแล้วเหรอ
เลิกไปแล้ว
แล้วมีลูกไหม
มีหนึ่งคนครับ
เอ้าแล้วตอนนี้อยู่กับใครอ่ะ
อยู่กับพี่นี่แหละ
เอ้าแล้วมันเป็นยังไงทำไมถึงได้เลิกอ่ะถามได้ปะ
มันไปกันไม่ได้
เอางี้พี่ชอบสเปคแบบไหน
หมายถึงผู้หญิงเหรอ
ใช่เอาผู้ชายได้ด้วยเหรอ
อืมบ้าใครจะไปชอบผู้ชาย
เอาก็เห็นบอกผู้หมายถึงผู้หญิงก็ต้องหมายถึงผู้หญิงดิพี่อ่ะ
สเปคเหรอ
ใช่
สเปคเราถามว่ามีไหมมันก็มีแต่แต่แค่แบบเอาจริงๆนะแบบไหนก็ได้ขอแค่เขาดี แต่ขยันก็พอ
อ๋อขอแค่เขาแบบขยันทำงานเงี้ย
อืม เราขอแบบที่ว่า เราเป็นแบบไหนเขารับได้อะ
Okay.
เฮ้ยพี่มาเลยคนคน สวยเอา วงอยู่นู่นเลยเหรอ ขอแค่ขยันทำงานและรับที่เราเป็นได้
ใช่
แล้วแบบหน้าตาก็ไม่ไม่สนดูที่นิสัย
หน้าตาหน้าใช่หน้าตาแบบไหนก็ได้ขอดีใส่
เราก็ต้องรับเราที่เป็นพ่อม่ายได้
ใช่แล้ว
เพราะว่าอันนี้มันก็สำคัญไงเพราะว่าบางคนรับไม่ได้
อืม แต่พี่ก็พี่ก็มีนะ <laughs> พี่เลิกกับเมียเก่าไปไม่เลิกเมียเลิกกับเมียไปปุ๊บพี่ก็มีแฟนใหม่เลยนะ
เอ้ามีแฟนใหม่เลยเอ้าลืมคนเก่าไวจังวะ
มันถามว่าลืมมันมันก็ไม่ลืมอะแต่มันก็มีอะ
มีเอาแล้วตอนนี้ก็เลิกแล้ว
ใช่เลิกแล้ว
เอาเราเลิกทำไมอีก กับแฟนอ่ะอันนี้เป็นแค่แฟน
อืม
เขารับไม่ได้
มันก็เชิงเชิงนั้นแหละ
เอาแล้วพี่แบบไม่บอกก่อนเฮ้ยจะมาคุยเนี่ย
บอกแล้วบอกไปแล้วแต่แบบมันก็ยังมีแบบมีดมอะมีปมอะ บางคำเขาก็เขาก็หลุดพูดออกมามั่งเขาพูดแบบ ใครมันยิงกูวะไอ้
<laughs> อ๋อเขาพูดว่าใครมันยิง
ไม่ <laughs>
อ๋อไม่ใช่ไม่ใช่อันนี้พี่เหนียวพูด
ไม่ ก็ว่ายน้ำตามตูดเขามาก็ตายดิ
เฮ้ยพี่เหนียวผมเจอ นี่ เอา
อ่ามาตายวง
ตายวงเชย นายชื่ออะไรหรอ
อ๋อเราชื่อแดงทางไป
ชื่อแดงอายุ
สิบห้าเอง
เราเราเรียกพี่ได้ปะ
ไม่ไม่ไม่เราเราอยากเรียกเพื่อนเราอยากเรียกเพื่อน
อยากเรียกเพื่อนเอานายเรียกเราเพื่อนแต่เราเรียกนายพี่ พี่แดงอยู่จังหวัด
อ๋ออยู่กระบี่ครับ
กระบี่เฮ้ย แบบกระบี่อะมีหาดทรายแต่ใจละลายถ้าได้ไปกับเธอ
โอ้เกี่ยวอะไรกัน
อ้าว ไม่เก็ตอีกโอเคช่างมันเถอะ พี่แดงนี่เย็นชาเหลือเกินจืดจางว่ะ
บอกว่าอย่าเรียกพี่ไง
เอาแดงเฉยๆเอาแดงนี่จืดจาง
ไม่ไม่เอาแดงจืดจางว่ะเอาแดงแบบอันอื่นได้ไหม
เอาแล้วแดงจะนอนกี่โมง
เราก็ตีสามแล้วก็นอนเพราะว่า
อ๋อเดี๋ยวพรุ่งนี้ไปเรียนใช่ไหม
ไม่เรียนแล้วขี้เกียจ
อ้าวไม่เรียนแล้วขี้เกียจจริงจังปะเนี่ย
ครับ
อ๋อเลิกเรียน
ใช่
ออกแล้ว
ขี้เกียจเรียน
อ๋อคือตอนนี้ออกมาทำงานเหรอ
มาอยู่เฉยๆครับ
เอานอนอยู่เฉยๆ ไม่ทำอะไรเลย
ใช่ใช่
เอาแล้วแบบพ่อแม่ไม่ว่า
โอ้พ่อแม่ว่าแยกบ้านนะแยกบ้านกับพ่อแม่อยู่ละ
เอา
เพราะว่าพ่อแม่ไปอยู่อีกบ้านแล้วเราก็มาเช่าบ้านอยู่
แล้วก็คือนอนอยู่ไม่ได้อะไรเลย
ใช่ใช่
เอ้าแล้วจะแบบเอาตังไหนเลี้ยงชีพอย่างเงี้ยกินข้าวมีตังกินข้าวไหม
ก็ขี้เกียจ
เอ้าขี้เกียจ <laughs> อ๋อขี้เกียจกินข้าว
ได้ตังค์ก็ กินข้าวก็ขี้เกียจไปไปซื้อขนมเซเว่นกินเซเว่นอยู่หน้าบ้าน
เอ้า มันจะไม่หิวเหรอแบบว่าขาดสารอาหารไม่กินข้าว
แล้วถ้าขาดสารอาหารเราตายนานแล้วนายเราไม่ได้เล่นเกมหรอก
อ๋อแสดงว่ายังอยู่ได้อ๋อแค่นี้ก็อยู่ได้อ๋อ
ใช่ใช่ใช่
เอาแล้วแบบแต่ว่าตังมันก็จะหมดไม่ใช่หรอถ้าเราไม่หา
แบบ อุ้ยอุ้ยนายปลากระป๋องปลากระป๋องมันก็เหลือเฟือแล้วนาย
เฮ้ยปลากระป๋องเดี๋ยวมันเท่าไหร่นะมันนายคำนวณ นายคำนวณได้ไหมนายเดือนหนึ่งนายใช้เงินกี่บาท
เออเราบอกไม่ถูก
บอกไม่ถูกแต่ว่านายกินปลากระป๋อง
เราบอกไม่ถูก
กับอะไรอ่ะ
ไม่ไม่ไม่เราพูดเล่นแต่ปลากระป๋องก็พูดเล่น
เอา สรุปเฮ้ยเราว่าแต่นายก็ต้องมีงานทำเลยอันไหนมันเรื่องจริงเนี่ย
เราไม่ทำเราไม่ทำขอพ่อแม่ขอพี่ขอน้องขอเพื่อนขอทุกบ้านที่อยู่ใกล้ๆบ้านอะไรเงี้ย
อันนี้คือเรื่องจริงเลยก็คือนายไม่ทำแต่ว่าขอใช่ไหม
แม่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 ส่งให้กินแม่ก็ให้กินอยู่ให้ตังค์กินอยู่
อ๋อโอเค
เอ๊ะทำไมต้องมาพูดเรื่องตังค์ด้วยเนี่ยฮะเราถาม
เอาก็เห็นนายเราก็ถามชีวิตนายไงนายบอกว่าไม่ได้เรียนไม่ทำงานอะไรเงี้ย นายแหลงใต้เป็นไหมอะ
โอ้เราแรงใต้ชัดเจนเลยนะ
แหลงใต้สอนสอนแหลงใต้ได้ไหม
แล้วเรามาอยู่อีสานหลายปีแล้วนะ
เอามาอยู่อีสานไหนว่าอยู่กระบี่โอ้ยนายโกหกเราอ่ะ
ก็เราเป็น
เอาเอาตอนนี้ปัจจุบันนายอยู่ไหน
จังหวัดเลย
โอเคตอนนี้อยู่จังหวัดเลยแล้วเอาแล้วว่าวอีสานเป็นบอ
โอ้ยังว่าบ่เป็นเลยนาย
ว่าวบ่เป็นแต่แหลงใต้ชัดเจน
ใช่แรงใต้จับเปลี่ย
แล้วนายโสดเปล่า
อ๋อเราไม่โสด
ไม่โสดเอามีแฟนแล้วหรอนี่
ไม่ไม่มีใครเอา
เอาสรุปโสดหรือไม่โสดเอาดีๆดินาย
อ๋อเราโสดเราโสด
เอาแล้วเคยมีแฟนไหมอ่ะ
เราเคยมีโอ้เรามีแบบเรามีแบบกี่คนแล้ววะเออมันสองสามคนได้มั้ง
สองสามคนเราเลิกทำผือนี่
ขี้เกียจคุย
ขี้เกียจคุยเป็นคนในเกมเหรอ
จริงเด็กข้างบ้าน
โอ้เด็กข้างบ้านแต่ว่าอ๋อตอนแรกก็คุยกันได้พอหลังๆขี้เกียจคุย
ขี้เกียจคุยก็บอกเลิกแล้วก็ไปเป็นเพื่อนกันแล้วก็คบกันใหม่
เอาแล้วก็คบกันมาอีกเอาแล้วก็แล้วก็บอกเลิกแล้วมันก็วนอยู่แค่นี้
ใช่ใช่ใช่
แล้วจะกลับไปคบไหมอ่ะ
อืมกลับไปคบทำไมอะหลายปีแล้ว
<laughs> ก็นึกว่าจะวนอยู่ที่เดิม
ไอ้โอ้นายจะเป็นเพื่อนกับเรานายต้องพูดใต้ได้ดิลองดูลองดู
อ๋อแรงแรงอยู่นี้นี่พี่บ้าวน้องบ้าวเอ้ยเพื่อน
แรงไม่ใช่แรงแรงแรง
เพื่อนบ้าว
คำว่าแรงมันไม่ใช่แรง นายบ้าไหมนี่
ก็แรงก็แรงหอรอแองงอแรงไหมแรงเนี่ย
เออเอาแรงใต้แบบคำคำอื่นเป็นไหมครับแบบพูดคำอื่นเป็นไหม
แตกเลือดย่าง
อะไรเด็กเลือดย่างไม่มีภาษาใต้ไม่กินเลือดย่าง
แตกเลือดแปลว่ากินแตกเลือด
แตกอ๋อแตกเลือดอ๋อแตกเลือด
แตกเลือดแปลว่ากินนายนายเพิ่มเสียงเหอะเราพูดชัดนะ
ใช่ใช่ใช่ ใช่
แล้วนายชอบกินอะไรอ่ะ
อ๋อเราเราชอบ ชูชิ ชูชิชูชิชูชิอะไรเงี้ย
ซูชิเฮ้ย
ใช่ใช่
แตก
ก็แบบแบบแบบนี้
เอา เราตายแน่
เอ้ยตายอย่างมีเกียรติ
วิ่งเข้าไปเลย
เออเอามัน เออเออเอาดิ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 
เอาข้างหลัง
โอ้นาย ไม่ไม่ผมจะบอกว่าไม่ตายก็เลี้ยงไม่โตอ่ะ
เพราะว่ามันมีตี้ดักนี้เอาไหมเอาไหม
เดี๋ยวเราแดงใต้ดีกว่าใน ในในแดงกลางนะ
แรงใต้ด้วยแหละเราติดแล้วเนี่ย
โอเคโอเคได้หมดถ้ารถจีน เพื่อนเล่นฟีดไหมเพื่อนเล่นฟีดไหม
เล่นปืนอะไร
ไม่ไม่เราถามว่าเพื่อนเล่นฟีดไหม
เล่นเฟซหรอไม่ค่อยเล่นนก เล่นแต่เกม
โอ้นายติดเกม เหมือนเราเลย ติดเกมมันไม่ดีต่อสุขภาพนะมันทำให้แบบสายตาเราแบบอาจจะสั้นก็ได้นะแต่เราก็ชอบ
ไม่เป็นไรนายมันเป็นความสุขใช่ไหม
ความสุขมันมันมัน
ความสุขใครความสุขมัน
มัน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 
แล้วอยู่กับบีมีที่ไหนน่าเที่ยวไหม
มีทะเลทะเล
ทะเล
ภูเขา
มันชื่อทะเลอะไรอ่ะ
ฮะ
มีมีชื่อไหมชื่อทะเลอะไร
เราเราจำไม่ได้
โอ้ ทะเลอ่ะมีคลื่นแต่ก็ไม่สดชื่นเท่ามีเธอ
เอ้ยไม่อยากได้อันนี้ไม่อยากได้มีเธอไม่อยากเอาว่ะ
<laughs> ไม่อยากได้เอา อ๋อนายแบบไม่ชอบเรื่องนี้ไม่ชอบความรักเหรอ มันมันน่าเบื่อไปแล้วใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่มันไม่น่าสนใจอะ
ก็คือนายจะโสดตลอดเลย
ไม่ไม่อย่างอย่างก็บอกว่ามีแฟนตอนอายุ เลือกเลือกเลือกทหารเสร็จบอกว่ามีแฟนเป็นหลักเป็นแหล่งเลย
โอ้เลือกทหารก็ยี่สิบยี่สิบเอ็ด ใช่ป่าวะ
ใช่ใช่ใช่ก็ตอนนั้นเราค่อยสร้างทุกอย่างทุกสิ่งด้วยตัวเองอะไรเงี้ย
แล้วก็มีแฟนได้อ๋อแม่ก็ให้มีแฟนตอนอายุเท่านั้น
ตอนนี้คุยเล่นเล่นไปก่อนต่อต่อไปเล่นเล่นไปก่อนเผื่อเขามีใจเนี่ย
เอาตอนทอดเล่นกันก่อนเผื่อเขามีใจเอาสรุปอยากมีสรุปนายก็อยากมีนั่นแหละ
ไม่ไม่อันนี้ต่อต่อเล่นเล่นไปก่อนไงเดี๋ยวแบบจริงๆก็ต้องเลือกทหารเสร็จก่อนไง
ตอเล่นไปก่อนเอาแล้วถ้าเขาจริงจังอ่ะเขาจะไม่เสียใจหรอ
ถ้าพอเราจะคบกับเขาบอกว่าเรามาคบเล่นเล่นอะไรเงี้ย
อ๋อนายก็บอกอยู่ว่าคบเล่นๆอ๋อก็นึกว่าไปไปเตาะเลยไม่บอกอะไร
ใช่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  เรามีอะไรเล่าให้ฟังหน่อย
อ่ะเฮ้ยมีเรื่องเล่า
เราไปเจอสาวคนหนึ่งไงแล้ว
เฮ้ย
แล้วเราไปไปไปคุยใช่ไหมเราไปต่อต่อต่อเล่นเลยแล้วไอ้สาวนั้นมันก็บอกว่ามันทำให้เสียวแล้วเลี้ยวหัวกลับอะไรเงี้ยนายเราหัวเราะแตกเลย
<laughs> มาทำให้เสียวแล้วเลี้ยวหัวกลับ
ใช่ใช่ใช่
เฮ้ยตีสุดท้ายมันคนนี่ตีสุดท้ายน่าจะเป็นคนนะ เดี๋ยวเราจอเราจอนี่เราเอาปืนนี้มาจอ เราปืนนี้มาจอเราปืนนี้มาจอ
หนักมันเจ็บหนักเลยยิงโดนหัวสองตัว
เดี๋ยวเราจอเดี๋ยวเราจอทำมันตั้งไอ้วอเดี๋ยวเราจอ มันร่มแล้วมันร่มมาเลยมาเลย ซ้ำซ้ำเอาซ้ำยาก
จังหวะนี้แหละดูนะเราจะล้มให้ดู
เฮ้ยอย่าล้มนายเรายิงอยู่ยิงอยู่เรายิงอยู่เราโขบโขบนายไปหัวหัวหัว เอาอ่ะอ่ะอ่ะ ทีนึงเป็นไงอะ
โอ้ โอ้ยธรรมดา
หนี โอเคครับถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ลาไปก่อน I like.